ขยี้ตา ปุยฝ้าย โพสต์ภาพคู่แก้มบุ๋มที่เหมือนกันราวฝาแฝดสำหรับนักแสดงสาวสวยอย่างปุยฝ้าย พัฒนชา หรือว่าปุยฝ้ายณัฐพัฒน์มีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะ แถมยังมีธุรกิจส่วนตัวอีกด้วย บอกเลยว่าปังมาก แล้วถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่าปุยฝ้ายนั้นสนิทกันมากๆกับนักแสดงสาว แก้มบุ๋มปรียาดา โดยทั้งสองคนเคยทำงานด้วยกันมาก่อน ทั้งงานพิธีกรและงานแสดง แล้วที่หลายคนเห็นตรงกันเลยก็คือความเหมือนกันของทั้งสองสาว อย่างล่าสุดปุยฝ้ายได้โพสต์ภาพคู่แก้มบุ๋มซึ่งเป็นภาพเมื่อ หก ปีที่แล้ว โดยระบุว่า ปุยไงจะใครล่ะออนไป ภาพนี้ก็เด้งขึ้นมาเมื่อ หก ปีก่อน สมัยพวกเรายังสาวๆ แฮชแท็กแฝดผู้น้องอย่าลืมดู ปุยไงจะใครล่ะ อี พี ล่าสุดกันนะคะ งานนี้ก็ทำเอาคนในวงการและแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ทั้งสองคนมีใบหน้าที่เหมือนกันมาก คอมเมนต์รัวๆเลยว่า เหมือนมาก ฉันหนึ่งในผู้สับสนในความเหมือนของสองสาวค่ะ มีจริง เหมือน หน้าคล้ายกันมาก แวบแรกนึกว่าฝาแฝดเลยค่ะ เหมือนกันราวกับฝาแฝดเลยค่ะ หู ตา จมูก ปาก บอกเลยว่าเป๊ะทุกส่วน